สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าตรู่นะคะของวันจ้า วันที่อากาศดีๆวันหนึ่งนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อน แต่ว่าเราต้องไปทำงานจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะมีฝนรินๆนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ ตกลงมาอย่างแรงประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ นี่ค่ะ ถนนก็จะเปียกนะคะ ทางอื่นเป็นยังไงบ้างคะ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ นี่จ้า บ้านนอกเรานะคะ รถไม่ติดค่ะ มากหน่อยก็แค่เป็ดไก่วัวแล้วก็ควายนะคะ ข้างทางจ้า นี่ค่ะ เราก็เติมพลังงานก่อนนะคะ แวะเหมือนเดิมจ้า ร่างกายต้องการคาเฟอีนจ้า นี่ค่ะ กดแล้วเราก็ยืนก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อดื่มนะคะ แล้วเราค่อยกดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความคุ้มค่า <laughs> ใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ นี่จ้า จะได้กระชุ่มกระชวยนะคะ มีแรงในการทำงานนะคะ นี่เป็นไงบ้างคะ นี่จ้า หลังจากนั้นนะคะเราก็ นี่ค่ะ ยังกดอยู่จ้า ยังกดอยู่ ยังไม่ไปไหนนะคะ นี่ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราเติมพลังงานให้ตัวเราเองแล้ว เราก็เติมพลังงานให้รถด้วยนะคะ นี่จ้า เติมน้ำมันก่อนที่จะไปรับนักเรียนนะคะ ไม่งั้นเราจะน้ำมันหมดกลางทางนะคะ นี่จ้ะ บรรยากาศนะคะ ในปั๊มน้ำมันนะคะ คุยกันดีค่ะ อัธยาศัยดีนะคะ ทั้งลุงคนขับรถแล้วก็พนักงานจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วเราก็กลับโรงเรียนกันจ้า บรรยากาศวันนี้โชคดีมากที่พระพิรุณเพิ่นสงสารนะคะ ฝนไม่ตกจ้า นี่สภาพอากาศดีมากเลยจ้า วันนี้นะคะ